สวัสดีค่ะ
จะได้ขยะ
เข้าสู่ช่องย่าอาชีพกกอกนะคะ
ย่างเลย
เราจะได้ก่อน
วันนี้เราก็มาบ้านป้าดานะคะ บุกบ้านป้าดา
มาก็ได้แล้ว
บุกบ้านป้าดานะคะ
เมนูบ่าย
รวมเมนูบ่ายนี้เราจะรวมตัวกันนะคะ น้องปุ๊ลงมือแล้วนะคะ ส่วนมะละกอนี่ก็ขอจากบ้านแอดชิดนะคะ ไม่ได้ลักนะคะขอค่ะ
ไม่ได้นะ ขอเอา
ขอแล้วนะคะ เดี๋ยวย่าก็จะลงไป
หาผักมากินกับบ่
หาผักมากินกับ
สวัสดีค่ะ
มีดคมหรอบ่เนี่ย
นักเมียสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ เราจะมา
โอ้จะไปซื้อถังมาอยู่บ่
ทำ อืมทำเมนูมื้อเที่ยง เอซี่บอกว่ายุว่าให้ซื้อถังที่มีฝาปิด
มันจากบ่ทันได้คักขังหนึ่ง
เออ แต่ว่าค่อยแบบอยากได้มันใหญ่ๆถังที่มีฝาปิดมันน้อย
อันนี้มันเป็นมันเป็นอะไรได้ไม่ได้
หืม
อ่า
ปลูกบัวป่ะ
อหย่างว่ากระถาง
เออ มันเป็นกระถาง
วุ้นหนอผิดค่ะ
ใช่
อันนี้นี่ในถุง
เออเอามาทำอูน้ำใช้กระถางดอกไม้กระถางอะไรนั่นแหละแต่ว่า เราก็ ถ้าซื้อแบบเป็นถังอ่ะมันที่มีฝาปิดมันหน่อยเนาะ
ใช้จะเอามาเห็ดข้าง
เด็ก
โอ้ข้างพักอันนี้เขาสไลด์
อืม
นะคะเรา ปอกมะละกอเสร็จแล้วนะคะ เมนูมื้อบ่ายวันนี้นะคะเรา
โอ้กระถินก็แกะเรียบร้อยบ่
แกะแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เราก็จะมาสับนะคะ
ไม่ได้ยาก เดี๋ยว
วันนี้บุกครัวบ้านแม่ดา
อ่ะ ลงมือ โคก กระเทียม นี่ผงนัว นี่น้ำปลาร้าจะเอาแบบกระปุกหรือจะเอาแบบ
เอาแบบนี้แหละ
เอาแบบขวดนี่แหละ
นี่ กระปุกก็มี
แล้ว
มีน้ำปลา
กระปุกมีตอนอยู่บ่
มีตอน
เอาตอนมาใส่
เอาตอนมาใส่
เดี๋ยวให้น้องผู้จัดการ
ครับพี่เลย เทเส้นแปะๆก็เอาแนวขูดมาขูดมาไม่ได้
อืม
เนาะเอ็ดเทนแบบนี้แหละ
เทแบบซับแบบนี้บ่
เออแบบนั้นแหละเออนั่นนั่นแหละ
นะตำทำเมนูมื้อเที่ยง งาน
แม่ ดูขนาดนี้ยังเหลืองเลยอะยา
เนาะเหลืองไหวเนาะ
อืม เออต้นนั้นมะนานอันนู่นจนเหลืองก้นแล้ว
โอ้ยจะได้กินซุปแล้วตัวนี้
เออ
ให้มันสุกคาต้นให้มันเหลืองๆเลยมันจังหวาน
เอาเลย
เอามาโทษเสื้อน้ำอยู่เฮ้ย
ใส่จากฟักจากอะไรก็ได้
ใส่จากฟักสองฟักเนาะ
พอสีสันเนาะ
อืม
จะเอา
โอ้ยฟังเสียงซับมันคงก็เป็นจะแซ่บแล้ว
เรื่องตำตำให้ไว้ใจเรา
เรื่องต่ำๆให้ไว้ใจเรา
ท่าก็คือเฮ็ดหยังก็คือ
อืม
คือ คือ คือหยังกับบ่ฮู้ <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คนที่บิ้วมาแล้วดิ
บุกบุกครัวบ้านแม่ดานะคะวันนี้ เห็นอยู่บ่เห็นหน้าเห็นตาเขาอยู่บ่เบิ่งให้เขาแหน่เบิ่งเบิ่งส่วนเห็นหน้าเห็นตาบ่
ไม่เห็นตา
โย่เฮ้ย
เห็นแต่ปาก
อ๋อถอยหลังให้ก็ได้
เออถอยไปอีกถอยไปอีก
ของข่อยเด้
เออ
ของข่อย
แต่ว่ามันเห็นบอกฮงอยู่หน่อยนึง
เออกะยามันเถอะ
เออ
ถอยหลังบ่ได้
เออถอยหลังไปอีกนิดนึงเออ
จะสิตกกะแข้ง
<laughs>
ว่าคือคือจังอันอันผู้บ่าวไทยลาว
เออถอยไปอีก
ตามไปตามมาแล้วหงายทวนลงอัน
เออถอยไปอีกถอยไปอีกแล้วจี
น้องตองไปไหน
มากินส้มตำด้วยกันอุ้ยฝนจะมาอีกแล้ว นั่นแหละถึงเวลาแล้วฝนจะมาอีกแล้ว
มันร้อน
นี่ไงปุ๊เดี๋ยวบอกว่าเขาขนไปทิ้งมาดาขนเข้าบ้านเลย
ตัวนี้เหรอ
เออ ตัวนี้กับตัว
เอามัน มันยังมีประโยชน์อยู่
กับตัวนั้น เราก็เวลาล้างถ้วยล้างจานเนาะไม่
ใช่มันยังประโยชน์
ไม่ต้องวางในดินไง
ใช่มันยังประโยชน์ได้
เราก็ไม่ต้องวางลงดิน
หืม ไปขำอะไรขำหมักแตง
ไปค้ำหมักแตงเขา
ขำหมักแตงพี่แอนบอก
เออ
ไม่พอใจตู่ นี่นะคะเราก็จะทำ มะละกอ จะหวาน เม็ดนิดเดียวนะคะ เอฟ ซี เม็ดมะละกอบ้านพี่ชิดในนิดหนึ่ง มะละกอเหลืองแล้วนะคะ เอฟ ซี ครกไม่ได้จะพอกับมะละกอเราไหมเนี่ย เก็บผักสดๆมาเลย
ผักประดาก็งามเลย เขาที่เหลืองประดาก็งาม
อืม
เนาะ
อืม
เขาที่เหลืองประดาก็สวย
ปวด
อ้าว
ทั้งอ้วนทั้งอันทั้งใหญ่ทั้งยาวจ้า
ตำพริกให้ไหมปุ๊ เอาเราเอามาอยู่ประดาผักชีเธอแล้วนี่
เออบอกเอาของเฮา เอ้าลูกแก้วยังเห็นบ่แล้วถอยรถตื้อๆอยู่บ่มันแม่นผู้ใด
มันมาแต่อันนั้น
เออเห็นออกไปข้างนอกไปใส่
มาแล้วนะเมื่อกี้ ไปบ้านเอสไซ มันชวนไปอยู่ว่าไม่ไป
ไป
แดดฮ้อน
เอา
จะมันไปเอาเถอะ
พอดีแหละกินตำบักหุ่ง
อืมพอดีกินตำมะฮุ่งมันเดียว ไปซื้อเลยละประดา
หาเก็บผักแล้วมั้ง
ฝนสิตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยฝนมาอีกแล้วโอ้ไปเอาฟืน ไปเอาฟืน
เอาอีกแล้ว แม่ดาเก็บ
พี่เอาเอาเฮาพี่เอาเฮาเอาเฮาตาราง
เอาเข้าใต้ในเด้อฝนสาดเด้
เดี๋ยวฝนจะตกมันจะเปียกไง
ผักที่พี่เสือชอบกินสดๆเลยนะฮะบางท่านเรียกบอกว่า มะตูม
เอามากินกับส้มตำ
บางท่านเรียกสะเดาซาอุสะเดามาเลย
แม่บุกครัวอีกแล้วน้องแนน
ที่บ้าน
เมื่อกี้ ที่มืดมาพอดี ได้ถั่วมาเต็มเลย
ถั่ว
ตัว
ถั่ว
ถั่วฝักยาว
ใช่เยอะมาก
เอามาจากไหน
โอ้ บ้านสาวมนพอแล้ว
มาจากบ้านพี่ชาย
พอแล้วนะ
อ๋อ
กินกันกิน ของหมักของดองของ
เก็บฟืนไว้เดี๋ยวฝนตกฟืนเปียก
ไหนล่ะทัพพีไม่ดา
ค่ะ
ที่ได้ทัพพีเจ้า
เพื่อนหลัง
ทัพพีค่อยบอก
หลังสีชมพูเด้อค่ะ
ซ่อนจะ
มาจะหลังสีฟ้าบ้าง
ร้อนอยู่นี่นี่
อยู่ ซอยค่ะอยู่ทางเลยล่ะตรงนี้มาเลยเลย
มีฮัทแมงเมา
มะละกอต้นนี้
เราก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะพี่
ตรงขึ้นมาทางซอยเลยค่ะเป็นซอยอยู่เลย
นี่ ใส่หมดเลย จะได้น้ำตาล
ค่ะหน้าลุงพลจักอยู่ เมนค่ะ
โทรศัพท์ผู้ใด
น้ำตาล
บอกกันบ้านของเรา
ใส่หลายเสียบหลาย โทรศัพท์ไผ ซ่อนตวงนม เราใส่แค่นี้
มะตูมซาอุนะฮะ
ขอฟัง
สะเดาซาอุนะฮะ
บุกครัวแม่ดานะคะ วันนี้ มาทำเมนูตำมะละกอนะ
ตำส้มตำตามสบายเลยค่ะ
โอ้สะเทือนยากกล้องเจ้า
แบบว่ากลัว กลัวที่
สะเทือนสะเทือนทุ่งหนองนาทุ่งหนองนาสะเทือนนะคะ เมื่อน้องปุ๊
เสือยังไม่รู้สึกอะไร
โอ้โห ดูนะคะแก้วน้ำถึงกับเต้นระบำเลยอะ
อืม ซาอุ
น่ากินสุดๆเลยนะโดยเฉพาะกับส้มตำนี่เข้ากันพอดีเลยนะ
มาตูมซาอุ หลังบ้านหลังบ้านสาวมนแอดชัย
กินกับส้มตำได้ใช่ไหมคะ
อร่อย
นะคะ
อันนี้
โคลนโคลนโคลน
นี่ฮาอีกแล้วเอาฮาเลยนะ
อืม
เอาเขามาส่งอะไร แนน
ไม่พอก็เก็บไม้นู่น หลังบ้านเต็ม
รถมาส่งอะไร ส่งของบ่ ของแนน ไปขนอะไรมามืด ไปขนอะไรมา โอ้ ไปยืมไดโว ไดโวเอามา ล้างรถบ่ โอ้เอ้ยคลิปปังแล้วบ่าวมืดวันนี้ โอ้ย น้องหมาคอยกระห้องอยู่แองแงงอยู่บัดนี้ ไปเอาข้าวให้กินอีกก่อน